รถ รถบ่ทันมาจักเทื่ออยู่นี่ รอเป็นชั่วโมง 3 ชั่วโมง 2-4 ชั่วโมงแล้วเนี่ย โอ้ย
ไปไหนครับ
อ๋อ พอดีว่าจะไปเยี่ยมหลานอยู่บ้านหนองแวงค่ะ รอตั้งนานแล้วไม่เห็นรถมาเลยค่ะ
อ๋อ ผมบ้านหนองแวง ผมกำลังจะไปที่นั่น บ้านผมอยู่ที่นั่น ไปด้วยกันไหมครับ
อ๋อ พอดีเลยค่ะ
โอ้ย
ขอบคุณนะคะที่มาส่ง
ขอค่าน้ำมัน 500 ครับ
เอ้า นึกว่าจะได้มาฟรีซะงั้น
แหมคุณ รถมันต้องเติมน้ำมันนะครับ
ถ้าคุณหากินแบบเนี้ย คุณจะไม่เจริญอีกนะคุณ
ไปหาเหยื่อสักหน่อยแล้ว ฉันสวยแล้วแหละ ฉันเป็นอะไรเนี่ย โอ้ my god ตะปู ต้องเดินอีกไกลแค่ไหนเนี่ย โอ้ย ถึงแล้ว ร้านปะยางอีกข้างหน้านี่เอง ปะยางให้หน่อยค่ะ
ได้สิ รถเป็นไรเหรอเนี่ย
ยางรั่ว
เดี๋ยวจัดการให้ เสร็จแล้ว
เท่าไหร่คะ 500 เลยเหรอ นี่เงินเลี้ยงผู้ชายฉันนะ อ่ะ เอาไป
จักรยานขี่เองไม่มีใครมา
ลาก รถเป็นหยังวะ ขี่มาดีๆ แม่ง เอ้ย โอ้ ตะปูห่าน มามีร้านซ่อมรถ
ไปโดนอะไรมาล่ะ
เหยียบตะปู
เหรอ เดี๋ยวซ่อมให้ ไปนั่งรินชาก่อนไป เอ้า เสร็จแล้ว
เท่าไหร่ ป๊าด แพงแท้
ช่วยดูรถให้หน่อยค่ะ
รถเป็นอะไรครับ
รถเปิดประตูออกไม่ได้เปิดได้แต่ข้างนอกค่ะ นี่ค่ะประตูข้างในเปิดออกข้างเปิดได้แต่ข้างนอกค่ะ นี่ค่ะเปิดแล้ว
คุณทิ้งรถไว้ที่นี่ก่อนนะครับ อีก3 วันผมจะบอกว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ
ค่ะ
อ๋อ ตัวล็อกจากข้างในนี่เอง ถึงได้ว่าคุณนายถึงเปิดไม่ได้
มารับรถค่ะ
นี่คือบิลค่ารถครับ
อ๋อ2,500ค่ะ
นี่มันโง่จริงๆ ผมมีเงิน ผมจะทำอะไรก็ได้ แต่ผมไม่สนใจว่าจะเอามาด้วยวิธีใด
แค่อยู่คือการปล้นเอาเงินมาให้หมด
อะไรวะ
มึงมันเลวมาทำคนมาเยอะแล้ว
เออ
ตาย
เออ
อยากกลับตัวกลับใจอยากเป็นคนที่ดีพอ แต่จะขอ ให้เธอจงรอได้ไหม
ตื่นตื่นพ่อจ๋าตื่นตื่นหนูเป็นลูกพ่อนะ ถ้าพ่อเป็นคนดีหนูก็จะเป็นคนดี
เฮ้ย เราฝันไปเลยเนี่ย เหมือนจริงชะมัด ต่อไปเราต้องทำดีเพื่อลูกเพื่อเมีย ต่อไปเราจะทำตัวใหม่ เป็นคนดีไม่คดไม่โกงอีกต่อไปแล้ว
จำไว้นะโยม ต่อไปนี้ก็ทำแต่สิ่งที่ดีดี สิ่งที่ตนเองไม่เดือดร้อน คนอื่นไม่เดือดร้อน ทำเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อบ้านเพื่อเมืองนะโยมเอ้ย
ตั้งแต่วันนั้นผมก็เปลี่ยนตนเอง ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และช่วยเหลือสังคม
ใช้สติ
อันนี้คือเงินปลอบใจจากหนูนะคะ
ไม่เอาครับ
งานรับขนม จากน้ำใจของหนูนะคะ เพราะที่เป็นคนดีของสังคมค่ะ
อันความดี นั้นมี อยู่หลากหลาย ชายควรทำพร้อมนำพา
ใครจะรู้บ้างว่าหนูเป็นลูกพ่อที่ตื่นจากฝันในวันนั้น ถ้าวันนั้นพ่อหนูไม่ตื่นจากฝัน ชีวิตหนูจะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่รู้
ภายใต้ฟ้าที่กว้างใหญ่
ตอนนี้ หนูรู้แต่เพียงว่าหนูเป็นคนดี
มีขุนเขาให้คนปีนป่าย
มีคุณธรรมจริยธรรม และช่วยเหลือสังคม
อยากจะไปให้ไกลให้สุดดังใจฝัน พอหวังสูงจนเกินไป กลับเป็นทุกข์ท้อแท้ในใจ และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ